Love is a balloon, love is a balloon, love is a balloon. Love is a balloon, love is a balloon, love is a balloon. Yeah, yeah.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
กับเราสองคนค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เรามาพบกันวันพุธนะครับ กลางสัปดาห์นะครับ แน่นอนครับ เรามีรถดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมด้วยครับ
ใช่ค่ะพี่โจเพราะว่ารถข้างๆเราวันนี้นะคะ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ เหมาะกับสาวๆวัยรุ่นนะคะ หรือว่าหนุ่มๆนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมและก็ยังเหมาะนะครับกับกลุ่มลูกค้านะครับที่ใช้รถในเมืองนะครับ แล้วก็ต้องการความประหยัดน้ำมันแบบสูงสุดด้วยใช่ไหมครับน้องหญิง
ถูกต้องค่ะพี่โจเพราะว่ารถข้างๆเราวันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดค่ะได้มากถึง ยี่สิบสอง กิโลลิตรเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่เป็น top option ค่ะ เอ เอ็ม จี Sport Package นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ กับ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ AMG นะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ คันนี้สวยงามมากๆ มาพร้อมกับขุมกำลังที่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยครับ ในส่วนของหน้าตาของรถคันนี้นะครับ แน่นอนครับมาด้วยทรงนะครับแฮชแบ็กหรือ ห้า ประตูนั่นเองนะครับ เป็นไซส์เริ่มต้นของรถขนาดของ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับตัว เอ หนึ่งแปดศูนย์ เนี่ยจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ชุดแต่งเนี่ยนะครับจะเป็นชุดแต่งแบบ Urban หรือว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าคันนี้เนี่ยนะครับจะมีความพิเศษเพราะว่าเป็น เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับแต่เป็นชุดแต่งแบบ AMG หรือตัว Top Option นั่นเอง เราจะเห็นความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตนะครับอยู่บนรถคันนี้เลยทีเดียว ในส่วนของ body part รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือว่าด้านหลังเนี่ยนะครับมาด้วย body part แบบ AMG รอบคัน กระจังหน้านะครับมาด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับพร้อมแถบโครเมียมคู่และสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ไฟหน้ามาด้วยไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับพร้อมระบบไฟแบบ Bi-Xenon เมื่อเราเห็นด้านข้างรถนะครับเราจะเห็นชัดเจนในส่วนของทรงแฮชแบ็กนะครับด้านหน้าเป็นทรงสปอร์ตนะครับส่วนด้านท้ายเนี่ยนะครับก็เข้าออกสะดวกและก็นั่งสบายมากๆ ส่วนด้านท้ายเองนะครับก็สามารถเก็บของนะครับในแบบที่สูงๆนะครับแล้วก็ใหญ่ๆได้มากขึ้นด้วยครับ
และในส่วนของขุมพลังของเขานะคะ ก็มาด้วยความประหยัดค่ะ เขามาด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แถวเรียงสี่สูบค่ะ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ พร้อมทำแรงม้าสูงสุดได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้ากันเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเขานะคะทำได้ดีที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลลิตรเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชม เติมน้ำมันครั้งหนึ่งนะคะ เราอาจจะลืมไปเลยก็ได้ค่ะ ว่าจะเติมอีกทีเมื่อไหร่กัน เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขากันเลยดีกว่านะคะ
ใช่แล้วครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับ โดยสามารถเก็บของเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าใบใหญ่นะครับสักหนึ่งใบหรือว่าขนาดกลางเนี่ยได้ถึงสองใบเลยทีเดียวครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะพี่โจเพราะว่าด้านหลังของเขาค่ะยังสามารถพับเบาะนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านหลังได้อีกด้วยนะคะท่านผู้ชม Hello และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามานั่งอยู่ที่ห้องโดยสารของ เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม
Yeah.
ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับทรงเบาะของเขานะคะ ก็มาด้วยทรงสปอร์ตค่ะ เป็นหนังกลับนะคะ สลับกับหนัง Alcantara ซึ่งจะแตกต่างจากตัว เอ หนึ่งแปดศูนย์ ในรุ่นเริ่มต้นนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะแบบผ้าค่ะพี่โจ
ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะ เบาะแบบนี้เนี่ยอยู่ในเหมือนรุ่น เอ สองห้าศูนย์ ตัวท็อปเลยนะคะ
ใช่ครับ
สอดรับกับ trim ค่ะที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar นะคะทำให้ห้องโดยสารของเขานะคะ ดูมีความสวยสปอร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับการใช้งานแบบง่ายดายด้วยค่ะ
ใช่ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ มาด้วยหน้าจอแบบ Audio ยี่สิบ นะครับ สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ คุยโทรศัพท์ในมือถือนะครับ หรือการเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ มา สาม โหมดด้วยกันนะครับ ตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับ แน่นอนครับ รุ่น เอ เอ็ม จี รุ่นนี้นะครับ ต้องมาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านแบบท้ายปัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ
อืม
Paddle Shift Gear นะครับ และยังมาพร้อมกับการปรับเบาะเก้าอี้นะครับ แบบเป็นไฟฟ้าและสามารถจดจำตำแหน่งไว้ได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยครับ
ถือว่าคันนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะคะ มาพร้อมกับออปชั่นแบบครบครันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังหารถแฮชแบ็กขนาดเริ่มต้นอยู่นะคะ คันนี้ถือได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะ นิยามของคันนี้นะคะ ใช้งานดี คุ้มค่า ราคาประหยัดค่ะพี่โจ้
ใช่แล้วครับ กับ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับ Body Part คันนี้นะครับ มาด้วย Body Part แบบ เอ เอ็ม จี นะครับ ไฟหน้าแบบ Bi-Xenon ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ภายในมาด้วยหน้าจอ Audio ยี่สิบ พร้อมกล้องถอยหลังและโหมดการขับขี่แบบครบครันจัดเต็มเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ออกเบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะคะ สภาพเนี่ยดีๆค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับการเลือกตั้ง
ใช่แล้วครับ แล้วน้องหนิงมีพรรคในดวงใจที่จะเลือกแล้วหรือยังครับ
หนุ่งหนิงขอเลือกพรรคลบค่ะ
เอ๊ะ พรรคลบนี่คือพรรคอะไรล่ะครับ
พบรักไงคะพี่โจ้ เพราะว่าหนุ่งหนิงเนี่ยพบรักกับ เอ หนึ่งแปดศูนย์ ของเราไงคะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย